តាំពីនាងទៅឆ្ងាយเอาឆ្ងាយ อันนี้อัดยัง เอาใหม่เอาใหม่เอาอัดแล้วใช่ไหม
ครับผม
แล้วทำไมคุณทำเหมือน
อ๋อ ทำ
ไม่คุณเหมือนใจลอยอะเดี๋ยว
อ๋อนี่แหละ
คุณอัดยัง
อันแล้วอีเซลเครียดเลย ดอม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 สนายถ้าเป็นพระ
เริ่มสนายต้นข่อย
เออต้นคอยภาษาใด
เป็นสุรินทร์อีกท่านหนึ่ง ชื่อหน้าไม้พิสิฐพงศ์กิ่งแก้ว ซึ่งเป็นศิลปิน ที่เรียกได้ว่าเป็น the idol ของผมเลยก็ว่าได้
เก่ง
เพราะว่าสมัยก่อนนะ
แก้ว กด
คนที่จะรู้จักหน้าไม้ก็จะ ถ้าศิลปินในสุรินทร์ก็ต้องรู้จักไม้พิสิฐพงศ์นะครับ
กดเออ เออ เอาออกมา
เป็นเจ้าของเพลงผู้ชายคนนี้ไม่ได้มีไปให้เธอทิ้งนั่นแหละครับ แต่ว่ามีอีกหลาย ๆ เพลงอย่างเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ผมชอบมาก ๆ เลยนะครับ
ผมโอ้
តាំពីនាងទៅឆ្ងាយเอาឆ្ងាយ อันนี้อัดยัง เอาใหม่เอาใหม่เอาอัดแล้วใช่ไหม
ครับผม
แล้วทำไมคุณทำเหมือน
อ๋อ ทำ
ไม่คุณเหมือนใจลอยอะเดี๋ยวคุณอัดยัง
อ๋อนี่แหละ อันแล้วอีเซลเครียดเลย ผมลงเลยนะนี่ผมลงแบบนี้เลยนะเรียวๆอ๋อ
ได้ไม่
กำลังอินกับเพลงอยู่กำลังคิดถึงวันเก่า
เออ แกทำเหมือนแกจะร้องไห้ มามาแล้ว
ทุกเพลงผมหวั่นไหวผมหวั่นไหวทุกเพลง
เอาคุณหวั่นไหวใช่ไหมคุณหวั่นไหวกับเพลงใช่ไหม
เออ หวั่นไหวกับพี่แฮ่ อ้าว
តាំពីនាងទៅឆ្ងាយเอาឆ្ងាយមែទៅឆ្ងាយស្រកស្រែច្រើនខែហើយមិនឃើញមកនាងកើតយ៉ាងណាខ្លាតោมันเคยលបមកភ្លេចស្រកភ្លេចស្រែហើយបងការមឿងក៏នាងនៅថេវត្រាស្រួលបួលយ៉ាងណាបានស៊ីបានចកខ្លាបោទៅបាត់ស្ងាត់ជ្រាបលើយណបងកាន់លោះកំប្រនៅចាំនាងល្អសពថ្ងៃ
นัง
ស្រ យើ ង ក្លា ទេ
ยื งคลาเต
ឡើង តា រត់ម
ลองตารถเม
េ
พลิกกูพลิกกะใบ หอยโบ เอา สำเพียง
សំពួត ស្រក្រ
กรา
ៅខ្លាចល
ติงเอาติงคอ
ទីងអោ ទីង ខ ខ្លាចតាវាប្រស្លីខវាអោតាមសម័យពូបៃឯតានៅចាំមើលផ្លូវណែ នាងនងឪចាំផ្លូវនាងលបសពថ្ងៃ បងគួយនៅចាំក្រមដើមស្នេហ៍ មើងកកវាឆ្ងាយ ជីក្របីដបថ្ងៃមិនដល់
น่าจะเป็น พอแล้วแหละ
គឺដល់ស្រយើងក្លាទេ
ลานตารถเมล์
ឡាន តា រត់ម េ
พลิก
ភ្លីគូ
กูพลิกกระใบ
ភ្លី ក្របីហើយ ប
หอยบอ
សំ ពួ នស្រក ក្រៅ
ทำตัวเสาะกา
ផ្លា ចល
หาจอติงเอาติงคอ
ទីងអោ ទីង ខ ខ្លាច តា វា ប្រ
คลายตาเวียบลอ
ស្លីខពីអោតាមសម័យ ពូ បៃឯ តា នឹង
ผู้ไปยายตาน้องเสมอเรา
ចាំមើល ផ្លូវ ម៉ែនាងនងឪ ចាំផ្លូវនាងលប សពថ្ងៃ
หลับสับไง
បងគួយនៅចាំ
กรม
ក្រមលំ ស្វាយ មើងកកវាឆ្ងាយជី ក្របីដបថ្ងៃមិនដល់ មើងកវាឆ្ងាយ
ดอก ชิกระใบ ชิกระใบ
ជី ក្របីដ
ดับ
បថ្ង
ไง
ៃ មិន
มันดัล
ដល់
นี่เดี๋ยวเขา ดอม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 สนายถ้าเป็นพระ
เริ่มสนายต้นข่อย
เออต้นคอยภาษาใด เดี๋ยวเตอ
กู กุยโนบองกุยโนจำบองอังกุยโนจำกรมเดิมสนายก็คือพี่นั่งรอน้องอยู่ใต้ต้นข่อย
อ่า จำ เดี๋ยว นั่งรอ แล้วไอเนี้ยไอที่ว่าอะไรนะ จิกระใบดับไงก็มาดันล่ะ
ชีกระบายดำไง ก็ขี่ควาย
ขี่ควายไปกรุงเทพ
10 วันก็ไม่มีวันถึงเขาเปรียบเปรยว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่
คือกรุงเทพมันไกลเนาะ
เนาะครับ
ไอ้คนรักคนนี้เราจากไปกรุงเทพตั้งนาน คือนั่งรอคนรักกลับมาจน ไม่รู้ว่าเขาอยู่ยังไงแต่ว่า เขาเปรียบเปรยว่านั่งรอจนถึ
โอ้นี่
งเขาเรียกว่า
คน
รอจนแบบ จะนั่งควายไปถึง
ใช่ครับ
จะขี่ควายไปหามันก็
ใช่ คน
ไม่สามารถไปได้
นั่น เพลงเดียวอ่ะ มันสื่อได้หลายอย่างเพราะว่าทุกวันเนี้ยเหมือนมัวแต่ทำงานอย่าซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆเก็บตังค์อะไรเงี้ย
หลายอย่าง